มีกษัตริย์หนึ่งราชวงศ์เก้าพระองค์ ง่ายหน่อย หนึ่งราชวงศ์ก็คือราชวงศ์พระร่วง แล้วเก้าพระองค์นะมีอะไรบ้างอ่ะเราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากนะครับปฐมกษัตริย์คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ส่งต่อให้มาพ่อขุนบานเมืองนะครับ เป็นพี่ชายและเป็นสหายร่วมรบกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อย่างที่กระผมได้บอกเมื่อกี้ จากนั้นพอมาถึงยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทุกวันนี้ เรามีตัวหนังสืออ่านออกเขียนได้ เพราะพระองค์ท่านถูกต้องไหมครับ ในบันทึกโลกบอกว่าเป็นพระองค์แรกที่ทำให้เอาอ่านออกเขียนได้ พระองค์ท่านครับ แต่วันนี้ผมไม่เห็นอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการใดเลย มีไหมไม่มี นอกจากรามคำแหง นอกจากในมหาลัยรามคำแหง แต่ทุกวันนี้ครับ คุณครูที่เคารพทุกท่านครับ เราได้สูญเสียเอกราช แต่เราอาจจะยังไม่เห็น ยกตัวอย่างเนาะศัพท์วัยรุ่น อ่า เช่นคำว่าครับ หรือคำว่าเดี๋ยวอะไรลักษณะเนี้ย ครับก็คอควายไม่หันบอยไม้ใช่ไหมวัยรุ่นจะเห็นครับ แต่ครับจึงคอควายรอเรือไม่หันบอยไม้ครับ เราเสียเอกราชเสียทางตัวหนังสือไปนิดหน่อยละ เป็นภาษาวัยรุ่นนะเนาะ ฉะนั้นจะต้องช่วยกันปลูกฝังวัยรุ่นนะครับ ว่าให้เขียนให้ถูกหน่อย พระองค์ท่านนะครับ พ่อขุนรามคำแหงอันแรงกล้า ทรงปัญญาเรื่องคิดอักษรใหม่ ตัวอักษรนั้นเรียกรายสือไทย จารึกเรื่องลงไว้ในศิลา นี่คือพระองค์ท่านได้จารึกเรื่องราวไว้ ถ้าเราไม่มีพระองค์ท่านเราไม่รู้ว่าเรื่องราวแต่อดีตอ่ะเกิดการรบกับใครรบ พระองค์ท่านก็เป็นนักรบนะครับ ในสมัยนั้นพระองค์ขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด จนเจ้าเมืองฉอดได้ล่าถอยกลับไป พระองค์ไม่ใช่บุญอย่างเดียวบูด้วยนะครับ พระองค์บูด้วย เนี่ยพูดแล้วขนลุกนะครับผม ไม่รู้นะผมอะรู้สึกว่า บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ครับ ถ้าไม่มีพระองค์ท่าน เราไม่มีแผ่นดินรัตนโกสินทร์จวบจนถึงทุกวันนี้ เรามีพ่อมีแม่มีปู่มีรุ่นปู่ปู่ของปู่เราไม่รู้ว่าเกิดตายมากี่ชาติแล้ว ฉะนั้นวันนี้ เราต้องช่วยกันพายเรือตรงนี้ส่งต่อให้กับวัยรุ่น ให้เด็กวัยรุ่นได้เข้าใจ ว่าที่เราเหยียบย่ำนี้คือเท่ากระดูกของบรรพบุรุษ มีเลือดมีเนื้อ เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ขึ้นครองราชย์แล้ว